Spring Open wide สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันพุธที่ 12 พฤษภาคม 2564 ค่ะ วันนี้ Chaya ได้นำความงามของธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆค่ะ Chaya ได้นำความงามของดอกเชอรี่รอบๆบ้านมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ซึ่งกำลังออกดอกบานสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ พร้อมกับท้องฟ้าสวยสดใสค่ะ ฝากถึงเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามเติมพลังใจให้บ้านน้อยๆของ Chaya ด้วยนะคะ และ Chaya ก็จะกลับไปต่อเติมปลูกต้นรักให้เพื่อนๆเช่นกันค่ะ เรามีสัญญาใจกันค่ะเพื่อนๆ และก็ขอบคุณเพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน Chaya ก็ทยอยตอบคอมเมนต์ แล้วก็กลับไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆให้กำลังใจเช่นกันค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับความงามของธรรมชาติที่ Chaya ได้นำมาแบ่งปันค่ะ เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาต้นไม้ใบหญ้าก็จะเร่งรีบตัวเองค่ะเพื่อนๆ เร่งออกดอกออกใบให้ทันกับฤดูกาล พอสิ้นสุดฤดูใบไม้ผลิก็จะต่อฤดูร้อนค่ะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆของภูมิภาคนี้ ซึ่งฤดูร้อนของภูมิภาคนี้จะเริ่มต้นเดือนกรกฎาคม และจะสิ้นสุดเดือนกันยายนค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็เป็นระยะเวลาสั้นๆที่ต้นไม้จะได้รับแสงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งช่วงนี้เขาก็จะเร่งแข่งกันรับแสง เร่งแข่งกันโต ออกดอกออกใบออกผลค่ะ Chaya ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรง บุญรักษา คิดทำสิ่งไหนก็ให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมในคลิปหน้านะคะ ว่า Chaya จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ส่วนวันนี้ Chaya ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย